อันนี้ปลาหมึกปลาหมึกปลาดาวดิ
เอ้ย
เฮ้ย
อ้าว เอ้ย
เฮ้ย
อ้าว
โอเคอันนี้เป็นกล้องวงจรปิด
ที่ถ้า
ซึ่ง เขาเขาจับไปได้ แล้วมันมีเงา
อะไรอ่ะ
ลองสังเกตดูดีๆนะเป็นตุ๊กตา
อันนี้เป็นตุ๊กตา นี่นี่
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันดิ้นมันดิ้น
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยเธอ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 
ตรงประตูอะ เห็นไหมมันมีเงาด้วยอะ
ฉันแต่ฉันเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลยอ่ะ โอ้ยเอ้ย
ไอ เอ๊ะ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 อะไรขาวๆแสงอะไร
อะไรอ่ะอะไรแสงอะไร อันนั้นแมว
แล้วไปเปิดประตู
อันนั้นแมวอุ้ย แมว
นั่นดิ
อะไรอันนี้อันนี้โรงอู่ซ่อมรถ
โรงรถ
โรงรถของเขา
เฮ้ย
เรียกว่าเขาเหมือนกำลังจะเดินตามหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มา
เฮ้ย เห็นโคมไฟหันมาเหมือนคนไหมอะแบบฟึ๊บเงี้ย่
ไม
เฮ้ย
น่ากลัวมาก เฮ้ย
อะไรอะแจ็คกี้เฮ้ย
อะไรอะวงแดงๆ
สังเกตที่วงกลมนะคะทุกคนวงกลมสีแดง
ทำไมอะ เฮ้ย หายไปแล้วอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เธอ มันจะหายไปได้ยังไงอะ อะไร
ได้สังเกต
ว้าย เธอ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 
อันนั้นมันงูหลามหรือว่างูเหลือมหรือว่างูแหลมโอ้
ฉันว่า อนาคอนดาเฮ้ยกลัวกลัวกลัวผู้ชายคนนี้
อะไรอ่ะ อันนี้ผู้ชายน่าหล่อ
โอ้ยหล่อจังเลยอ่ะทำอะไรอ่ะ
แบบ
โอ้ย
เฮ้ย
อ่านขยับเอง
เฮ้ยเก้าอี้มันโยกเองได
มันยก้ดึงดึงดิ้งดองอย่างเงี้ย
ดองดิงดอง อะไรอะไรอ่ะ
มันเหมือนอ่าฉันกลัวฉันเกลียดตัวสัตว์ประหลาดอะไรแบบนี้มากเลยอ่ะ
เฮ้ ย ใช่ แล้วทำไมมันต้องอยู่ใต้ใต้ใต้ถุนด้วยอ่ะ
มันเหมือนแบบห้องใต้ดินอย่างเงี้ยเธอ
จะใช่แล้วนี่ดูช้าๆมันจะออกมาทุกๆคืนในเวลาที่หญิงสาวผู้นี้
มันออกมาอีกแล้วอ่ะ หลับ
กำลังนอนหลับสนิท
ใช่แล้วมันก็
ในเวลา ยามวิกาล
เคลือบคลานออกมาอย่างช้าๆแบบ
เฮ้ยดูดิแต่แจ็คกี้ดูสิเหมือนมันไม่มีตามันไม่มีหูอ่ะ
เฮ้ย
มันโมโห
มันทุกมันฉันว่ามันต้องโมโหที่แบบโดนโดนจับขังแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ยดูดิ มันท่าทางมันเหมือนมดยักษ์อ่ะอุ้ยไม่ใช่สิแมงมุมสิ
อุ้ย มด มดยักษ์ มันจินตนาการอะไรมันมดยักษ์ขนาดนั้น
แต่ แต่ว่าผู้หญิงคนนี้คือเขาไม่รู้ตัว
เฮ้ย
เฮ้ย
มันน่ากลัวเดี๋ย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 วมัน
อะไรอ่ะ แล้วปากมันกว้างมากเลยนะ
อย่าบอกนะว่าจะขึ้นมาจากใต้พื้นห้องตรงนั้นน่ะอย่าบอกนะ
มันจะมีอะไรโผล่ โผล่
ว่าแล้วไงฉันบอกแล้ว ฉันบอกแล้ว
โอ้
เป็นไงล่ะดีนะบ้านเธอเป็นปูนอ่ะเป็นปูนเป็นปูนเป็นปูน
ข้างล่าง ไม่มีอะไรใช่ไหมอ๋อเป็นปูนเฮ้ยระวังนะบ้านใครเป็นบ้านไม้อ่ะแบบบุ้มบุ้มบุ้มแล้วมีขึ้นมา
อย่างเงี้ย
อู้หู
หุย
เฮ้ย
ทอมทำไอ้ไม่โอ้ยน่ารัก
เออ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 
แมวเหมียวฉันว่าไม่น่ากลัวอันนี้น่ากลัว
เฮ้ยอันนี้เหมือนไทดัส
เธอดูเธอดูลูกตา
เหมือนนะ แต่มันมันตามเรามา
มันคือตุ๊กตา ใช่มันมองตามเลยอ่ะว้าย ว้าย
อุ้ย
อุ้ย หนีสิจะมาดูอะไรเอ้ยเออหนี
เฮ้ยอะไรอ่ะทำไมเขาเดินแบบนั้นน่ะ
น่ากลัว ว้าย
จู่ๆก็มีคนมาเปิดตู้
ปิดเอง
เปิดดิ
เอาเมื่อกี้มันกระตึกอย่างเงี้ยฉันเห็นมันอ้าย
เออ
อันนี้นะคะ
อะไรอ่ะเอาอย่าอย่าอย่า
อย่าอย่าชิคกี้ดาวอย่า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 ปะปะปะระปะ
อะไร เดี๋ยวนะเขาให้ดูที่ลูกศรแล้วมีอะไรอ่ะ
มีอะไรอ่ะ เป็นเงาคนเดินผ่านเอ้ยเธออันนี้น่ากลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ย ไอตัวอะไรอ่ะ
เอ๊ะ
เฮ้ ย
เอ๊ะ
เฮ้ ยไอตัวไอตัวลูก
เอ๊ะเอ๊
ไอตัวหนอนก็ไม่ใช่ตัวอะไรก็ไม่ใช่อ่ะเอ้ย
ะ อันนี้มาลอกคราบ เอ๊ะตะขาบ ว้ายเธอดู เงาในกระจก
โอ
โอ้เนี่ยเนี่ย้เนี่ยไม่หันตามออกมา
แล้วไม่หันตาม
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ น่ากลัวมาก
my god เฮ้ยผู้ชายคนนั้นอะ
โดดไอ้ เธอ ว้าวหนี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 ไอ้ อันนี้เหมือน
อันนี้เหมือนผีผีแบบอะไรอะ
เดินจงกรมอ่ะ
ใช่
มี
มีสองตัวด้วยนะเฮ้ย
เฮ้เฮ้ ปะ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 โอ้ยประตูเปิดเองประตูเปิดเองประตูเปิดเอง
ปะปะเฮ้ยอะไรอะ สังเกตที่ประตูประตูมันเปิดเอง เฮ้ย
แต่แบบ
Amazing มากเลยอะ
<coughs> มีทั้ง Amazing ทั้งน่ากลัวทั้งตกใจ
ถ้าน่ากลัวถ้าน่ารักอุ้ยฉันนี่แย่ไปหมดเลยอะ
โอ้ยน่า งงไปหมดเลยอะ โอ้ย
เฮ้ยดูนั่นสิ
โอ้
Oh my god
โอ้
โอ้ยอันนี้เหมือนแจ็คกี้อ่ะ
ว้าย
น่ารักเหมือนเธอเลยอ้าว
จะเอออ้าย
ทำไมมีแต่
เฮ้ย โอ้โทษอันอันอันนี้อันนี้อันนี้ขนลุกจริงอันนี้สยองอ่ะ
เฮ้ย
เป็นภาพถ่าย
อันนี้ภาพถ่ายแต่ก็แบบสยองนะดูดิเหลือแต่โครงอ่ะ
น่ากลัวอ่ะ
เฮ้ยดูดิอ๋อ
เอ้ย โอ
โอ้โห้
ยเอเลี่ยนน่ารักจริงเชียว
น่า โอ
อ้าว
้
Siren Head
Siren Head
สองตัว โอ้ my god
เฮ้ย
อืม
ดูดิ
อะไรอะอะไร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 
เฮ้ยอะไรอยู่ข้างหลังอะ เฮ้ย
มันกระดิกได้ด้วยอะ
มันจะต่อสู้กันหรือเปล่า
อย่าบอกนะหนีสิจะยืนอะอะ
อ้าว
อะ
อ้าวแปลงร่างเป็นเป็ด
ว้าย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
<laughs> เฮ้ย
โอ๊ยสงสัยไอ้ตัวเนี้ยมันจะคลั่งใช่คลั่งเจ้าหญิง
เจ้าชายอสูรไง ใช่
เหมือนที่เธอคลั่งฉันโอ๊ยไม่ใช่สิ
ตายแล้ว <laughs> ว้าย
<laughs> อุ๊ยจะกินพวกเดียวกัน
โอ้ย
แล้วอันนี้มันเป็นป่าลึก แล้วก็เหมือนกับ
ลึกไหม ลึกแค่ไหนอ่ะอันนี้อะไร
ไม่รู้ดิ
กระเป๋าเป้
แล้วเหมือนกับเขาไปปิกนิกหรือเปล่าแบบ หรือว่าไปนั่งสมาธิ
เธอ
เฮ้ย
เฮ้ยเขาเจอของตก
โทรศัพท์
อย่าบอกนะ
นี่มันลึกมากว้าว
เฮ้ย ไซเรนไฮ ไซเรนไฮ
เฮ้ยอันเนี้ยมันเป็นหัวลำโพงสองหัว แต่ที่พายเคยเห็นที่แบบ มีหนึ่งหัวด้วยนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
มันมัน
มันวิ่งเข้าหาเขาวิ่งหนีเลยอะเฮ้ยถ้าทุกคนจะเจออ้อ
มันวิ่งเข้ามา ใครก็หนีไหมเธอแบบเนี้ย
อ๋อยะ
อย่า
ยะแย่ อันนี้ปลาหมึกปลาหมึกปลาดาวดิ เฮ้ย แต่ทำไมปลาหมึกมันออกมา
เฮ้ยแล้วสีมันสวยมากเลยนะ
อุ้ย แล้วมันเร็วมากเลยอะ
อ้ายอีอี
เอ้ย
เออ ตัวอะไรอ่ะ
อุ้ยไม่อยากขยงอ่ะ
เอ้ยเธอแมงมุม
เอ้ย
แมงมุม แมงมุมละขยุ่มละคา
เอาเลยเหรอคะ ฉันว่ามันมีแต่อะไรแบบพิศวงพิศวงให้เราดูเนาะเฮ้ย
นี่แหละ ใช่ <laughs> มันก็เข้ากับหน้าตาพวกเธอนะ
โอเค